สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรักกันล้วนๆเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าความรักของคนโสดและคนมีคู่แล้ว ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่กามเทพค่ะ กามเทพสื่อรักแน่นอนค่ะ ความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก บินเข้ามาหาคุณแล้วอย่างแน่นอนค่ะ เทพศุกร์ก็คือความสุขสมหวังเหมือนกันค่ะ ถ้าถามในเรื่องของความรัก มีโอกาสได้เจอคนรักที่ดี มีความรักดีๆเข้ามาในชีวิต มีคนมากมายพร้อมที่จะหยิบยื่นความรักที่ดีๆให้กับคุณ ไพ่พระอรุณเทพบุตรเป็นใบสรุปนะคะ สำหรับคนโสดสนิทเลยนะคะ มีเกณฑ์เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่ไปได้ไปได้ไกลอะค่ะ คบหาดูใจกันได้แบบยาวนานนะคะ คือในชุดเนี้ยคู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ จะต้องเป็นคนที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพของคุณ เพราะตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักอิสระ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่ายชีวิตส่วนตัว แล้วชีวิตของคุณมักจะติดอยู่กับการเดินทาง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะตัดสินใจเลือกรักใครสักคนหรือว่าจะหยุดอยู่ที่ใครสักคนเนี่ยค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นน่ะจะต้องเข้าใจรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณอย่างแท้จริง แล้วก็ต้องรู้จักที่จะแบบ เอ่อให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเท่านั้น ถึงจะทำให้แบบตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันแล้วอะค่ะ ถึงจะมีความสุข เอ่อ ไพ่กามเทพนะคะ ความรักเนี่ย ความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ มักจะมาจากโลกออนไลน์ อาจจะเป็นความรักที่มาจากสื่อออนไลน์ ได้เจอกันหรือว่าพบกันจากการเดินทาง หรือมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้รู้จัก หรือว่าผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมให้ได้แบบ คบหาดูใจกัน จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เพราะว่ากามเทพนะคะ หมายถึงมีสื่อค่ะ มีบุคคลที่สามเป็นสื่อรัก ช่วยให้คุณสองคนได้มาเจอกัน แล้วก็เทพศุกร์นะคะ เป็นอะไรที่เหมาะสมลงตัวค่ะ เป็นความรักดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ก็จะขอสรุปว่าสำหรับคนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยก็มีความกังวล บางครั้งเกิดความสับสนหรือว่าสงสัยในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะแบบ คาดเดายากว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยค่ะเป็นคู่รักที่จะนำความสุขมาให้หรือทำให้คุณรู้สึกสับสนเพราะตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ค่ะใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขคุณเป็นคนที่ปรารถนาดีกับทุกๆคน คนรอบข้างของคุณนะคะมันทำให้เป็นบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีคนมากมายค่ะที่เขาอยากจะหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณแต่พอมีความรักที่เข้ามาพร้อมๆกันนะคะ มันทำให้คุณตัดสินใจยาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณไม่รีบด่วนสรุปตัดสินใจไวจนเกินไปนะคะการใช้เวลาที่ นานพอสมควรนะคะมันทำให้คุณเนี่ยสามารถคัดกรองคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตคุณไปได้ เหลือแต่คนที่ใช่แล้วก็คนดีๆที่จะมา เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะส่งเสริมซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตของคุณน่ะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สำคัญเป็นความรักที่มันยืนยาวด้วยค่ะขอเป็นกำลังใจให้คนโสดนะคะชาวราศีธนูนะคะมีความสุขสมหวังกับความรักครั้งใหม่ค่ะสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้บุตรสูงมากเลยค่ะในคลิปนี้ถ้าใครปรารถนาบุตรนะคะคุณจะได้บุตรสมความปรารถนานะคะเป็นเป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นเป็นการเติมเต็มในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่ทำให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์แบบการเกิดใหม่การมีเด็กเข้ามาในครอบครัวการเกิดใหม่ของเด็กที่จะนำความสุขเข้ามาในชีวิต ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคุณค่อนข้างที่จะแบบขยันแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทค่ะทำงานอย่างทุ่มเทเพื่อคนที่คุณรักแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าสร้างความมั่นคงอะค่ะเป็นคนที่คาดหวังความสำเร็จแล้วก็คาดหวังความสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณได้ตัดสินใจที่จะมีชีวิตคู่มีชีวิตครอบครัวแล้วเนี่ยคุณจะทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะทำงานแบบขยันขันแข็งอะค่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนที่คุณรักและครอบครัวของคุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงค่ะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้ค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะติดต่อทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้ค่ะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้ทำคลิปดีๆเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะอาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ